ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda crv คันนี้เป็นเจเนอเรชันที่หนึ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ ประกอบญี่ปุ่น เครื่อง บี ยี่สิบ บี คอสูงไม่ควัน ความร้อนปกติ เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบ เครื่องเย็นไม่รอ ภายในดีเบาะไม่ขาด อุปกรณ์ครบ สีต้องเก็บแก้มซ้ายและกันชนครับ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงก็ขอจากเจ้าของโดยตรงนะครับ ระบบขับสี่ครบ บอดี้บางรอบคันหน้าหลังเดิม กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บาน เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติครบ แอร์เย็น ภาษีมิยอปี หกสี่ ขาดไม่เกินเจ้าของระบุไว้ เล่มชุดโอนครบ รถอยู่บ้านบึงชลบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว